ศาสตร์หลวงพ่อนี่ง่ายโคตรง่ายเลยฮะ ถ้าเราสวดมนต์ สวดมนต์นี่นะ ห้ามไปทางโลก ไปให้รีบกลับ หมายถึงเอาคิดทางโลกอะ คิดไปเรื่องราวอะไรก็ตามให้กลับมาอยู่ที่บทสวด กลับมาอยู่ที่ตัวเองคือบทสวดเนี่ยสวดมนต์เนี่ยนะจะเป็นสวดบทใดก็ได้ใจสนนาคมก็ได้พุทโธก็ได้ ธัมโมสังโฆก็ได้หรือไม่มี จักรพรรดิก็ได้ ถ้าทำได้ จิตท่านก็จะเข้าไป ความรู้สึกมันจะค่อยๆเข้าไปเข้าไปเข้าไป พอคิดถึงโลกก็กลับมาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนาบุญมาบันทึกบุญ ทีนี้สายใยของบุญเนี่ยมันก็อยู่กับจิตเรา อย่าลืมว่าจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่นะ เราเอาสายใยของบุญนะเข้ามา จะเป็นจักรพรรดิจะเป็นพรหมวิหารจะเป็นพรหมปัญโย หรือจะเป็นบุญที่เราทำในอดีตมันก็เข้ามาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุเรา เพราะนั้นบางคนถึงมีอาการ หลายๆอย่าง เพราะคลื่นมันเยอะ กรรมไม่ดีเนี่ยมันจะส่งอาการมันจะออก ลองคิดดูเนี่ย ความรู้สึกมันเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ยเป็นยังไง ทีนี้เราไม่ไปหน้ามาหลังเพราะเราเปลี่ยนคลื่น พอสวดจบเราก็ลุกขึ้นแล้วก็เปลี่ยนละคลื่นเปลี่ยนคลื่นไปทางโลกโน่นนี่นั่น หรือไม่ก็เล่นโทรศัพท์ ทีนี้คลื่นมันก็เปลี่ยน คลื่นเปลี่ยน นานเท่าไหร่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ยากแล้ว คลื่นมันเปลี่ยน คลื่นกำลังจะรู้เลยอ่ะบางคนอ่ะกำลังจะไปสุดได้สวยเลย เปลี่ยนคลื่นซะเนี่ย <laughs> มันก็เลย ไม่ได้ ไม่เข้าใจความรู้สึกมันก็เลยเข้าไปไม่ถึง ไม่ถึงที่เราสวดนะ ถ้าเราสวดเพลินนะ เพลินนะ อย่าหยุดนะ ถ้าเพลินเนี่ยนะ ใครหยุดก็ตามนะแต่เราห้ามหยุด เพราะมันกำลังเพลิน พอมันเริ่มเพลินเนี่ยมันเริ่ม เริ่มเกิดนะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเราละ เริ่มจะสัมผัสละ ค่อยๆสัมผัสไปทีละน้อยละน้อยนะเนี่ย